ก็จะมาต่อกันอีกครั้งใน Deadpool นะฮะ ตอนนี้ก็ต้องเล่นใหม่อีกแล้ว เนื่องจากเราออกออกเกมไปเมื่อกี้ก็เลยต้องการโหลดเซฟ
I aim because I...
ใหม่ เดี๋ยวลิงมาก
He's like an angel. I'm crazy. I'm crazy for fear. This must be my stop.
ทำไมเสื้อมึงกลับเป็นสภาพสักทีมัน
Movie solution to being stuck in an elevator in three, two, one. Eureka! I'll shoot out the window!
ก็แค่นั้นนะ โว้ ออกมาได้แล้วฮะ ตอนนี้จะหาของให้กูจะ
Well, I gotta get to the penthouse somehow.
เผื่อเจอ เหรียญ นั่นไงพูดเจอปั๊บเลย สองเหรียญด้วย เหรียญเหรียญน้ำเงิน เราจะขึ้นไปตรงนี้แล้วไง
Maybe if I use my cat-like agility.
ไม่ใช่ ละ
Hey, have you bought any upgrades lately?
เหรียญทอง
It's a down moment, you know?
ได้สองพัน อู้เยอะเลย
Might be a good time. Say it.
ตรงนี้นี่อะไรให้เก็บไหมมีมีตัวร้ายไงเออโอ้เหมือนตอนที่ฝึกเลยอะสามเหรียญนี้เหมือนกันใช่ไหมเออเกือบตายแล้ว ไม่ใช่ดีมากค่ะแล้วทำไมอ๋อพอรู้แล้วพอรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมาเป็นกำแพงเงี้ยรู้เลยเหมือนเหมือนเคยฝึกเหมือนกันเดดพูลนี่เก่งนะฮะเป็นฮีโร่ที่
You think the bounce house is still pumped up?
แบบผมชอบชอบดีนะแต่ไม่ชอบ เข้าสไปเดอร์แมนนะสไปเดอร์แมนนี่ชอบมากแล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นหนังเป็นปีถล่มทลายของหนังมาเวลเลยอ่ะ
Of course it is. What's up?
เพราะว่าหนังหนังมันทำทำเยอะมากอ่ะกดค้างอ่ะนึกว่ากดรัวเออ
Keep him out of the newsroom. Ooh, a T V studio.
อะไรอ่ะ
I always thought we'd make a great reality T V show.
เฮ้ย อยากได้ปืนใหญ่ แล้ว
Chance White dies at the hands of Super Sex Pot Mercenary. Sorry at eleven.
มันมีศัตรู
Yeah, you're gonna want to have Doc to take a look. Now these should come in handy.
อู้ใช้ได้อยู่เฮ้ยขาดไม่ได้ค่ะค่อนข้างแหก
Break out the heavy firepower!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Stop this freak!
เริ่มไม่โอเริ่มไม่โอมีแต่โรเมโอแต่เราเริ่มไม่โอ
What am I paying you imbeciles for?
อุ้ย
Kill him!
Ooh, shiny.
เจ็บไปหนึ่งโอ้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 ตรงนั้นอีกเยี่ยมเลยไหนอู้
Have you got a healing factor?
ใจเย็น ไหนนานไงอุ้ย <laughs> ฉากมันเลยไม่ค่อยแหลกด้วย
Come on up.
อุ้ย
My shark's hungry anyway.
เล่นไรอ่ะ นายเล่นไรนายเล่น
My shark.
ไร
That I own. I've got you now, dead.
เอาอุ้ย เพิ่งเห็น
The cutting edge of awesome!
ตรงนั้นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะฆ่ากันก็ต้องหัดมีมารยาทบ้างสิจ๊ะตายอีกแล้ว
Smoke? But it'll be harder for you to see how awesome I am!
Heads up!
สโมก
They're dropping in from the catwalks.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Nope, try again.
โอ้โหเยอะเลยไม่ได้แอมฉันหรอกไม่ได้กันเหรอยังยังอืม
Yeah, it's like a glove.
ใช้ได้เลยหนุกอย่างนี้แหละป่าชอบกาดเออหนุกดีเกมเนี้ย Reinforcement กดผิด
And cut! You're not getting out of here alive!
อุ้ยอุ้ยทีทีไหนตัวหนึ่งเจอแล้วเยี่ยมเลย
Best defense,
อย่างเงี้ยค่อยค่อยหนุกไปหน่อยโอ้
no be there.
Guard that exit. Don't let him escape or you're all dead.
โอ้โห ตัวปืนนี่แหละตัวขัดขวางชีวิตเราไหนเอ็ง ไม่ตาย
If I cut you, do you not bleed?
เออ สนุกมากเกมนี้แต่แหลกไปหน่อยเนี่ยตอนอัดตายแล้วโชว์ สุดยอด ยอดไปเลย เอ อ
Look at me when I'm talking to you.
ใช้ได้ delicious ไหนนะ
Kill this guy already!
อือ
Kill him! He's getting too close!
Ah, cut these guys some slack, Chancey.
สุดยอดอ่ะ
They're trying their best.
เออ คนคิดมันก็ช่างคิดนะ มุกเขาก็เล่นตลกดีนะ แต่ผมขี้เกียจแปล ก็ผิด เดี๋ยวนะ อยากได้อาวุธใหม่อ่ะ อะไรวะ Increase health bar เอาสักหน่อย ประคองชีวิตเอาไว้ฮะ
Oh, look!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Assholes!
ไหนนะอีกตัวนึง ยังไม่จบนะ เฮ้ย ทำไมเป้าแดงเมื่อกี้ ตกใจเหมือนกันนะ
I'm gonna have to slow down if you want to hit.
อุ้ย ไหนตัวหนึ่งที่มันจะยิงเรา จะยิงมั่ว มันเปลืองกระสุน
Oh, that sounded like bone.
ไอ้เราก็เปลืองเหมือนกันนะ
Because you shits can't do your job, I'm calling in my serious backup.
โถ
Stall Deadpool till they get here. You think you're big time, Deadpool? You ain't shit. I've got dangerous friends.
อืม ไหนไหนไหน
People who will end you. You're out of your league now.
โอ้โอ้
Given the caliber of the guys you're throwing at me now, you'll have to forgive my skepticism.
โมเมนตัมลืม ใช้เลย โอ้โห นี่ก็ หลบ
Ooh, that
You know what the best part is?
จาง
You actually think you'll make it.
เออเรากินเถอะ ไปไหน ไหน ไหนอีก
When you die, try to make it look good. I might just put it on the air.
เจอแล้ว เจอแล้ว โชว์ สุดยอด ชอบเกมนี้เพราะงี้แหละ ไป let's go Deadpool ไปต่อเลย สุดยอดนะ Deadpool
Hey, jerk off. Get me a coffee on your way up, huh? I'll be waiting.
I'll be waiting ขอ ขอกาแฟ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย สุดยอด คงไม่มีอะไรสนุกเท่านี้แล้วล่ะ ฉันโดดลงไป
So, where do we go from here?
โอ้
Only one way to go.
ตัวต่อไปจะตายไหมเนี่ย
Up.
เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะโอ้โห
Wow, I can see my house from here.
ข้างหน้าเลย เฮ้ย ปุ่มไก่มากเลย กดเอง
We be playing with these things?
ทำตูดอ๋อ
Ah, the designer wouldn't have put them here if they weren't supposed to be played with.
ไปไป ไม่ต้อง กลัว เฮ้ยเฮ้ย
Point.
ไม่สนแล้ววะ เอออุ้ย บังอาจมาก ที่ฉีดตูดตัวระหว่างตอนเวียนดาบ เฮ้ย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 เดดพูลเดดพูลไม่เอา ลงไป ตรงนั้นอีกเหรอ ไม่ใช่เรื่องยากอะ มันจะเรื่องยากตอนที่มันกดปุ่มไกลๆเนี่ย เดี๋ยวกันนะ อุ้ย อุ้ย ปุ่มไกลเหลือเกิน ไหนในนี้มีอะไรไหมมีแน่นอนจ้า มีอีกสุดยอดเลย
Hate cooldown.
เก็บเสื้ออาวุธดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ตายไปเฮ้ยตายแน่นอนเดดพูลอย่างเรา
Holy shit!
อุ้ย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 
Someone could get hurt on this thing.
เฮ้ยสเปซเตล มีท่าทางด้วย อย่านะเจ๊
You look surprised.
ไอ้ยา
Are you surprised?
โหด รู้สึกแปลกๆขึ้นนะเนี่ย มันคือเอสตกตกต่ำ เฮ้ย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  หลังมาจากคอนเสิร์ต
Here's my backside!
ไหนอีก โช
See these? These are
ยังยังยัง
I need these. Don't mind me, guys. Just here to steal your multi-million dollar military-grade whirlybird.
อย่า เกลียดฉันเลยนะ เยี่ยมเลย จะมีเกมอะไรที่สนุกเท่านี้เนี่ย
Ready?
อุ้ยอืม ไปปะโมเมนตัม แค่สองตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มมีนักเลงโห ตาย อุ้ย
Now, start flapping!
เท่านั้น
You can do it, man! I believe in you!
จะหลบทำไมแค่ นั้น ขนาดหลบแค่นี้ก็ยังยิงไม่โดนเลย จะเอาอะไรมากกับเกมอื่น เอาเฮ้ย ไม่ใช่โดดอย่างนั้น โดดขึ้นไป เก็บไอเทม โอ้มีโดดแม่งแหละ ยุ่งยาก เฮ้ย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  ใจนักเลง ใจนักเลง อืม เฮ้ยโมเมนตัมได้แล้วค่ะ
Suck it!
อู้
Cha-ching!
สุดยอดชาชิง
I want him dead.
เฮลิคอปเตอร์ไหน
Get Shark One off the ground and rip him to pieces.
อุ้ยไอ้ บ้ากดจีทำไมเนี่ย
Roger that, sir. Consider him handled.
Damn, they found the helicopter's on switch.
What, you can't hijack a chopper while it's flying around trying to turn you into shredded cheese?
ไปเถอะ เฮ้ยโอ้โห ว่าแล้ว
You doubt our skills?
ว่าแล้วว่าแล้วเลือดน้อยภาพจะเสีย โอ้ยมันบั๊ก
Prepare to be amazed!
ผมเล่นเกมอะไรก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย เอาไอ้ หอยนี่ด้วย
Wow, you are one lucky guy, because that would have taken most people's head clean off.
โอ้ อยากให้เลือดน้อยเลยในเกมนี้ไม่งั้นภาพเสีย
Bullets no work on evil metal bird.
โอ้ยมีทางนี้ นี่
I can't kill that chopper with my guns, but I can scare him.
ไป หลบไว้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 
You look familiar.
ไป
Did I spin you like a beanie propeller and leave you in a motel room in Butte? No?
โดดขึ้นไปอย่าอย่าอย่าซ่า
Dude, these guns we have suck.
อย่าซ่าอย่าลีลา
That one doesn't suck.
เอาเฮ้ย
But we don't have it.
We don't have it yet.
เออจริงตอนเลือดน้อยเนี่ย ภาพมันจะเสีย โถ
Whoops! Anger issues!
ยิงคนขับตายได้ไหมเนี่ย ไม่รู้สิ ไป เถอะ
I need a bigger battery for this thing.
อุ้ยไปไปรีบพุ่งก่อนรีบพุ่งก่อนก่อนที่ภาพจะเสีย จะฆ่ากูมันเร็วไปล้านปีลูก โอ้ยสี่พัน โอ้ยจะเหนือ
Fly or die, asshole. Your choice.
Gonna need both hands to shoot that minigun.
Says who? I do stuff with one hand all the time.
โคตรเร็วเลย
Take us to the right, my newly acquired pilot.
เป็นการขู่ ที่แบบเท่มากอะ
I got some ammo to spend.
และแหลกมากอะ
Oh, juicy!
ยิงมันเลยอย่างนี้ยิงมันเลย
Swing around, fly boy. We got heat on our left.
ปัน ปันปัน
It's so loud I can barely hear myself think!
มาคว้าง ระเบิดมาหอย
I was thinking the same thing! What? We got company behind us! Make it so!
มันมากฮะแหลกมากด้วย ไป ไปอีก ยิง ยิง ยิง
We can do this all day!
ยัง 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 ยัง
Get Shark two airborne now! Shark one is compromised. Shark two, blow it out of the sky! Yes, sir.
We got a bad feeling about this!
ไปเถอะ เฮ้ย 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 โอ้
Keep it steady, dingus!
ย
Jeez, I can fly better than that! Hey,
ไม่ ขับเองเลย
just behind No, wait. <laughs> Hell yes! Hey, we're flying!
We cannot fly.
Well, it is good to have dreams.
เราบินไม่ได้
Dreams, yes. Delusions?
เอาละเดดพูลเราไปแล้วฮะ
<laughs>
ตูม
Yeah! You know what else is good to have?
อ้าวรอด
Skills!
อู้
This might be a good time to buy some upgrades.
เอาคันตูด
So buy upgrades.
อุ้ยนี่ไงซื้อได้ไหมละลูกซองไม่ค่อยอยากได้นี่แต่ขอนะ อยากใช้ ส่วนนี่เอาไงดีฟอร์เซอร์เอากูจะเอาอันนี้ ชิบหายแอนโนกันทูเอ็มอ๋อ เอ็มเปลี่ยนอาวุธ G ยิงแจ็คเก็ตเอาไม่รู้แล้ว เหมือนนินจาเลยลูก
The penthouse.
เดี๋ยวเวลาโชซ่าแล้วค่ะ
I knew we'd make it. Now, where is the man of the hour?
อู้
Save your chance, uncle.
รู้สึกแหลกมากฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Well, you can't hit me, freak. My panic room is dead.
Hey, maybe do it slower next time.
This panic room is impenetrable.
สุดยอดความรู้สึกนี้มันอะไรกันนี้คิโมจิเดสกะ
Oh, joy!
คิโมจิเดสกะ
Come on,
Your choice
right.
โอ้ยอดลองใช้ดาบบ้างดีกว่าโอ้โหสี่สามคอมโบเลยไม่เบาไม่เบาเราเก่งนี่หว่า เฮ้ยไหนบ้างบอกบอกมาหน่อยเด้ อย่าให้ลาฟาเอลต้องโหด เฮ้ยเฮ้ย
Meet my personal guard.
เจอคน อย่างกับเจอผี
He's bigger than you, badder than you, and he's purpose-built to eat little shits like you for breakfast.
อู้
<laughs> Eat shit for breakfast?
Oh, Daddy.
Look at the size of that.
แต่ขี้แทน ข้าว
That's what she said. I wonder if we can even carry that gun.
Only one way to find out.
เพลงมันก็ยิง ยิง ยิงยิง
If that hits you in the chest, I'm sorry. It's aiming for your crotch.
มันไม่มึนเลยเหรอโอ้มึนกว่าจะมึน
Hurry! We got him trapped!
อย่าตามมาอู้
Sure where that came from.
อย่าอย่า อย่าโน่ มันก็ข้ามเดิมไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ายิงฉันดู
Remember, you have a teleporter to dodge those rocket attacks.
โอ้ลืมไปเว้ย ขอบคุณมากเดดพูล อุ้ยแม่ล่วง อุ้ยหลบหลบหลบสิหลบสิหลบสิ
Yoink.
ย้อย
Hey, what's your blood type?
อุ้ยมาแล้วอุ๊ย โอ้ ลำบากเนี่ย
Oh, man, what is this?
อ้าวตายขอบคุณมากค่ะ
Someone get up to the penthouse and kill this asshole!
อุ้ย อย่างนี้ ป๋า ชอบสิคะ
Yep, that was a rocket launcher in my pocket.
ป๋าชอ บไหนไหนไหนป๋าชอบงานนี้
Whoa, that one went up good.
ป๋าโคตรชอบวิ่งเลย ไหนไหนไหน อู้ แข่งอะแข่งอะป๋าชอบ ป๋าชอบการแข่ง ป๋าชอบการแข่งขัน ป๋าชอบมาก ป๋าโคตรชอบ ยิงที่หน้ากระสุนหมด กระสุนหมด อุ้ย ใจเย็นก่อน
Oh, we need a vacation.
ชอบปืนป้าป๋า
I don't know what you're after, you masked freak,
มากเลยค่ะ ตั้งชื่อเลย
but you'll never get to me while I'm in this panic room.
ป้าป๋า กัน
I'd like to test that theory. Hmm, how much C four is this gonna take?
มันจะเป็นบอมเหรอ
It's no more than twenty ounces.
What? Oh, I hate the metric system. How much in American?
Let's see, you carry the seven, uh...
Dude, fuck math. Just use all of it.
โอ้โห เห็นออกมาแค่อันเดียวไม่ใช่เหรอ
Oh, yeah! That was
Told you, twenty ounces. That was pretty sweet, though.
อะไรคีพินเหรอ
How's that for impenetrable, asshole?
Careful, we still need 'em alive.
Exactly how alive are we talking?
มาต่อยรั้วต่อยต่อยอืมอารมณ์เดียวกับกดเอาบอล อืมหักแม่ง อืม แตก
You're insane! Not as insane as you think.
อ๋อเฮ้อ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเปิดว่าทำไม รู้แล้ว สนุกเลยสิมึงเอาแตก
Yeah, that was fun! Yeah, it was okay.
Well, it's not like we get a do-over on this one.
The hell we don't! Back, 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 back! Oh. Now that's what I'm talking about.
มันมีคนโทรมา
Peter, my man, you see all that? <laughs> Buttload of awesomeness.
ปีเตอร์ไหน
Deadpool, you idiot! Do you know how much money all those explosions and tacky graphics just cost me? You can't just change whatever you want, whenever you want.
Yeah, that's great, Peter. Talk to my dick. Hey, where are you a-holes going with my contract?
ตายแล้วตายแล้วเอาเป็นว่าเราขอเราก็จะขอจบ part เพียงเท่านี้นะขอร้องเลยอย่าต่อจากต่อจากที่เดิมเลยว่าแล้วจะหลับเลย โอเคก็
Way to go. He got away.
ขอ bye เพียงแค่นี้นะฮะ
Give me some credit. Oh, I see.
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อนไป